เกิดเป็นคนทั้งที ชีวีหนึ่ง อีครองซึ่งคุณธรรมนำวิถี ดำรงตนครองตนเป็นคนดี สมศักดิ์ศรีสมค่าราคาคน
เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงอลิสาสุทธงษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านห้วยบ่อซืน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1
ผู้ขอรับการคัดเลือกเด็กและเยาวชน เพื่อพิจารณาคุณสมบัติเข้ารับประกาศเกียรติคุณวัฒนธรรมวินิต ประจำปี 2565 ค่ะ มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้านศาสนา ด้านศิลปะ ด้านดนตรี และด้านการแสดงของไทยนั้น นับว่าเป็นมรดกที่ล้ำค่า เพราะมรดกทางวัฒนธรรมไทยคือ ความเป็นไทยที่ควรจะสืบทอด จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ชั่วลูกชั่วหลาน เช่น พระพุทธรูปปางต่างๆ การตกแต่งสถาปัตยกรรม เช่น ช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ของโบสถ์วิหาร การทอผ้า และการสร้างลวดลายบนผืนผ้า การจักสาน การร่ายรำ และดนตรีไทยต่างๆ ที่สร้างความไพเราะ เป็นมนต์เสน่ห์ที่หาที่ไหนไม่ได้ นอกจากเมืองไทยเราเท่านั้นค่ะ ดังนั้นหนูในฐานะเยาวชนไทย ลูกหลานไทยคนหนึ่ง จึงมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดเป็นลูกหลานไทย บนผืนแผ่นดินไทย หนูจึงรักความเป็นไทย และรักษาวัฒนธรรมไทย ดังนี้ ร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา เช่น ทำบุญตักบาตรและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ในวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา ร่วมอนุรักษ์ประเพณีไทย เช่น รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ ร่วมกิจกรรมวันลอยกระทง ร่วมรำแห่เทียนในวันเข้าพรรษาเป็นต้น ในโลกนี้คงไม่มีประเทศใดแล้ว ที่มีความเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ แบ่งปัน ไปไหนมาไหนต่างมีรอยยิ้ม จนทั่วโลกขนานนามว่า สยามเมืองยิ้ม หนูจึงมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งในวัฒนธรรมต่างๆของไทย เพราะมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องมาจากสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เกิดจากความสามัคคี ปรองดองของบรรพบุรุษที่ช่วยกันสร้างความสัมพันธ์ ทัศนคติ ความรู้ ความสามารถ ความเข้าใจ ภูมิปัญญา และค่านิยม จนกลายเป็นศิลปวัฒนธรรมล้ำค่า สืบทอดกันมา จึงควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ และทำให้หนูภาคภูมิใจในความเป็นไทยอย่างยิ่งค่ะ ในการขอรับการคัดเลือกเด็กและเยาวชน เพื่อเข้ารับประกาศเกียรติคุณวัฒนธรรมวินิต ประจำปี 2565 ในครั้งนี้ หนูมีความพร้อมทั้งกายใจ ในการเข้าร่วมกิจกรรม หรือปฏิบัติภารกิจของกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อเป็นการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์มรดกภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรม ด้านศาสนา ด้านศิลปะ ด้านดนตรี ด้านการแสดง ตลอดจนความเป็นไทยค่ะ หนูมีความรู้ ความสามารถ ด้านการบรรยายธรรม การเล่านิทานคุณธรรม กิจกรรมเพลงคุณธรรม การเล่านิทานภาษาอังกฤษ การใช้ภาษาถิ่น การฟ้อนรำ ซึ่งได้รับรางวัลดังนี้ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 การประกวดบรรยายธรรมระดับภาคคณะสงฆ์ ภาค 8 จากกรมการศาสนา การประกวดพูดเรื่องเล่า หัวข้อประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เรื่องเล่า ตำนาน ประวัติบุคคลสำคัญ กลุ่มที่ 3 ภาคอีสาน จากสำนักงานราชบัณฑิตยสภา รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมเพลงคุณธรรม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1 เป็นที่รู้กันว่าปัจจุบันมัลติมีเดียได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตคนเรามากยิ่งขึ้น เพราะมีประโยชน์ต่างๆมากมาย เช่น ช่วยเสนอสิ่งเร้าให้กับผู้รับชม ทั้งเนื้อหา ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ให้มีความน่าสนใจ หนูจึงพยายามตั้งใจเรียน ศึกษา และฝึกฝน เพื่อให้ตนมีความรู้ ความสามารถด้านมัลติมีเดีย แม้ในทุกวันนี้หนูเพิ่งจะเริ่มศึกษาและฝึกฝน แต่หนูจะไม่ลดความพยายาม จะตั้งใจและพัฒนาตนเองให้ดีที่สุดค่ะ แม้ยังอ่อนเยาว์วัยไม่หยุดนิ่ง คอยเติมสิ่ง เพิ่มปัญญามหาศาล อนุรักษ์ความเป็นไทยให้ยืนนาน ให้คงอยู่ชั่วกาลลูกหลานเอ่ย ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ